เออ บ่ต้องย้านน้ำ เพราะว่าเฮาบ่อาบอยู่แล้ว นี่ ดังแฮงกว่าเก่าบัดนี้ เอาไป ก้าวเข้าใกล้ๆ ลูก เอาให้ดังๆ เออ มือถือหน้าปูเลย
ปูเปียกหมดแล้ว
อันนี้อาศัยเสียงทั้งข้างมาเลย อาศัยคนทั้งข้าง เอา วงสองมันสิปังส่ำใด เออ นี่คือว่า
จะสวยได้ ห้ามสวย
เอา มันสิคือสร้างยางมันบนใส่สุดสีฟ้าวะ โอ้ อันนี้ดังเอ๊ะเลย อันนี้แตกกระจาย เอาพอ นี่ ของแท้เลยบัดนี้ ไก่อ้อ 2,000 ล้าน
2,000 ล้าน
เอาหมดไปหมดเก้าดอกกันเก้าลูกแล้วเนาะ